สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ วันนี้แนนก็เปิดคลิปก่อนนะคะ แนนก็คิดอยากจะแกล้งแม่ก่อนทำรายการอาหารให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะแกล้งแม่โดยการที่ทุกเวลาเราอัดคลิปนะคะ อัดคลิปวิดีโอกันนะคะ เราก็จะมีการ take หลายรอบนะคะ วันนี้ก็เลยอยากคิดจะแกล้งแม่โดยการที่ take ให้แม่ไม่ผ่านหลายๆรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเวลาแม่ take ไม่ผ่านนะคะ แม่จะรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มีสีท่าสีหน้าท่าทางยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนด่าหรือเปล่า อันนี้อาจจะไม่ยอมถ่ายคลิปก็ได้นะคะ
ซ้ายคือขวา
ไปดู สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
วันนี้แนนกับแม่นะคะ
อ่า
ก็จะมาทำเมนูอาหารให้ทุกคนได้กินด้วยนะคะ
ทำ อ่า เอ่อเมนูคืออ่าอะไรนะเมี่ยง
แม่ไม่พูดนะ คัดคัดคัดเอาใหม่เอาใหม่
เมี่ยงอ่าไม่
A few moments later.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราก็จะมา
วันนี้แนนกับแม่นะคะก็
อ้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ยังยังเอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อย
กี่
ชักอารมณ์เสียแล้วไม่ได้สักเทปเลย
กี่เทคแล้วนี่
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ไม่ได้ก็ไม่ถ่ายแล้วนะขี้เกียจถ่ายแล้วอ่ะร้อนใหญ่ไหมเนี่ยร้อนมากเลยเหงื่อออกเต็มตัวแล้วเธอเธอ
สิบสิบ โอเคโอเค สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ วันนี้นางกับแม่นะคะ ก็จะมาทำเมนูอาหารให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะคะ เมนูอาหารที่วันนี้เราจะทำให้ดูนะคะ เป็นเมนูอาหารเกี่ยวกับเมี่ยงนะคะ
เมี่ยงค่ะ
เมี่ยงก็คือเมี่ยงที่ทุกคนหลายๆคนนะคะ
เมี่ยง
เคยกินนะคะ ส่วนมากก็จะกินเป็นเมี่ยงปลาทูกันซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้เราก็จะทำเมี่ยงกุ้งนะคะอ่าเดี๋ยวมันแตกต่างกับเมี่ยงปลาทูยังไงบ้าง
ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมี่ยงกุ้งให้ดูกันนะคะ
เดี๋ยวเราแนนก็จะพาทุกคนนะคะไปดูกันว่าวัตถุดิบในการทำเมี่ยงกุ้งนะคะ มีอะไรกันบ้างไปกันเลยไป
มาค่ะอันนี้นี่นะคะเราก็มาทำขั้นตอนที่จะทำเมี่ยงเมี่ยงกุ้งนะคะคือเราก็จะเอากุ้งมาปิ้งเนี่ยค่ะ
นี่เดี๋ยวเราก็จะเอากุ้ง
เนี่ยค่ะเอากุ้งมาปิ้งนะคะก็ไฟก็ไม่ต้องไม่ต้องแรงมากนะคะเพราะแรงมากแล้วเดี๋ยวมันจะไหม้เราก็คอยกลับมันนะคะเนี่ยค่ะคอยกลับเรื่อยๆก็จะมาทำน้ำจิ้มเมี่ยงกุ้งนะคะมาดูกันนะคะนี่ก็คือพริกค่ะแล้วก็กระเทียม
มาปิ้งนะคะ
น้ำปลา น้ำปลาทิพรสนะคะ อร่อย แล้วก็น้ำตาลทราย อ่า แล้วก็ถั่วตัดค่ะ อ่า แล้วก็มี อ่า ตะไคร้สองหน่อค่ะ อ่า แล้ว แล้วก็มีมะนาวนะคะ เครื่องปรุงมะนาวค่ะ สี่ลูกค่ะ สำหรับถ้วยประมาณเท่านี้ค่ะ อ่า เรามาเริ่มทำกันนะคะ หนึ่งก็คือพริกลงไป ก็กระเทียมนะคะ แล้วก็นี่ตะไคร้นะคะ สองหน่อหรือสองกิ่งก็ไม่รู้ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะมาหั่นนะคะ อ่า นี่ค่ะ นะคะก็จะนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะนี่นะคะ นี่หั่นเสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ใส่ถั่วไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ จะถ้วย จะถ้วยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ถ้วยประมาณนี้ นี่ค่ะ ถ้วยประมาณนี้ ก็ใส่ เขาเรียกสาม สามชิ้นค่ะ เพื่อให้มันหอมอร่อย แล้วเราก็จะมาตำนะคะ จะตำแหลกไหมลูกเนี่ยต้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยไปบ้านอยู่เด่นอีสาน
เป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามแลงหวานหวาน
ทอดนี่ จริงๆต้องเอาครกหินนะครกนี้ตำมันมันละเอียดยากค่ะ อุ้ยท่านผู้ชมดูสิตำจนครกแตกเลยค่ะ เปลี่ยนครกใหม่นะคะ เดี๋ยวครกหินเลยนะคะ ถ้าถ้าแตกคราวนี้ก็โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงเลยค่ะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตำให้ละเอียดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ถ้าละเอียดมากแล้วมันก็จะไม่อร่อยเซ็งเลย ตำจนครกแตกเกิดมาทำกับข้าวมาตั้งนานไม่เคยทำครกแตกอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ตำเสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำปลานะคะปรุงเครื่อง เท่านี้ค่ะ แล้วก็ น้ำตาล น้ำตาลประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องใส่มากนะคะ เพราะว่าถั่วมันก็หวานอยู่แล้ว ถั่วตัดก็หวานอยู่แล้วค่ะ ก็ใส่ให้มันกลมกลืนกัน แล้วเราก็มาใส่มะนาว ประมาณสี่ลูกถึงห้าลูกค่ะ มันจะเปรี้ยวพอดีพอดี ถ้าถ้าใครอยากเปรี้ยวมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยนะคะ นี่นะคะถ้วย นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียม คือผักเราเตรียมไว้ค่ะ แล้วเราก็มา เอากุ้ง อ่ะเอากุ้งมาวาง นะคะ เนี่ยผักที่เราเตรียมไว้แล้วก็เอา จิ้มมาวาง
นี่ดูดูก่อน
นี่ค่ะ ก็ เราก็จะเอาขนมจีนกับเมี่ยงเมี่ยงกุ้งก็จะจะต้องมีขนมจีนนะคะ นี่ค่ะ อ่า ก็ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยว ค่ะ เดี๋ยวเราก็มากินเมี่ยง กุ้งนะคะ อันนี้นี่ก็คือขนมจีนนะแกะขนมจีนกัน
อืม
อร่อยจัง
มาละ
แกะค่ะ เอาใส่จานนี่นะคะ เห็นไหม
ใส่จานใหญ่มาก
อืมใส่จาน
อ่าใส่นี่
ย่าขอกินผักนี้ก่อน
ค่ะกินเลยอุ้ยย่าชอบเลยใครกินผักได้
อืม อ่ะเดี๋ยวเราก็
เยอะๆดีเลย
มากินกันเลยดีกว่า
อ่ะมาเราก็เริ่มกินกันเลย แกะกุ้งเป็นไหมคะล่ะ
อืมอันนี้กินกินเหมือน
หนูก็กินอัน
เมี่ยงปลา
เออ
นี้ได้
ทูนะคะนี่
เนี่ยค่ะอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงกุ้ง
แตงค่ะ กินได้ค่ะ อันนี้ อันนี้ หนูจะกินได้เหรอ เผ็ดนะ กินได้นี่คือเก่งเลยนะ ไม่เอาน้ำมากันสักคนเลย
ต้องเอาผัก
นะคะ เอาผักห่อชิ้นใหญ่ๆ
หนูไม่ชอบตรงหนังมันอ่ะ
แล้วแกะกุ้งก่อนนะคะ
จ้าอร่อย
เอากุ้ง
เนี่ยผัก
นี่ของย่าของย่าเอา
นี่ย่า
เอาวางไว้เลยเธอของย่าให้ย่าก่อน
ย่าผักกวางตุ้มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย่าผักกวางตุ้มอ่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ผัก ไม่ใช่ผักกวางตุ้งนะลูก อันนี้มันผัก
แต่เหมือนผักกวางตุ้มเลยอ่ะ
กาดขาว ผักกาด
มากินด้วย อ๋อ
ขนมจีน แล้วก็ตัก
อืม ไส้ทะลัก
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะข้นไปหน่อยนึง แต่แม่ชอบข้นๆนะคะ แล้วเราก็มากินกัน โอ้ ปากย่าก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ
โอ้ยหมูถึงนะคะ
อร่อย
อืม
โอ้เหมือนกำลังว่ายน้ำ
ย่าทำเองเหรอ
ย่าทำเองค่ะฝีมือย่าค่ะ
โอ้ทำไมมี
อืม
ดู
ทำไมมันเหมือนผักชีเลยเหมือนผักชี
ดูน้ำจิ้ม อืม
อุ้ยย่ามันเหมือนต้นไม้อะ
เผ็ดเหมือนกัน
โอ้ยหลานจะกินได้ไหมเนี่ย
น้ำจิ้มมันเผ็ด
อืม
อันนั้นง่าย
หลานจะกินได้เหรอลูก
อะไรอ่ะ
ๆอันนั้นอร่อย
อืมหลานจะกินได้เหรอเผ็ดนะ
อ่ะเอาอันนี้ก่อนใส่กุ้ง
ป๊า
อ่า
เผ็ดนิดหน่อยนะหลานหนูหลานจะกินได้เหรอเนี่ยค่ะ
ใส่น้ำจิ้มไปด้วย น้ำจิ้มเผ็ดมาก
อ่า
ไม่กินน้ำจิ้ม
ใส่ขนมจีนแล้วก็
อืมอร่อย
กุ้ง
กุ้งเอาไหม
เราก็แกะกุ้งหน่อยนะคะ
นี่อ่า
เนี่ยค่ะ
ขอด้วยนะ
เออโอ้ยหยดใหญ่เลย
ยายหนูเอาบางย่าอันผม
หยดใหญ่เลย เช็ดหน่อยนะ
น้ำ แกเป็นคนทำเองเหรอ
อร่อยค่ะ
อ้าว
อร่อยไหมคะยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยอร่อยแล้วเหรอ อ่ะ
ไข่ปู
อ่ะเดี๋ยวใส่กุ้งไปเอาเอาน้ำจิ้มหน่อยไหม
ไม่เอาหนูไม่ชอบน้ำจิ้ม
กินได้แล้วหนู นะ
ก็
ทำไมมันเผ็ดใช่ไหมเออ
ผักกาดขาว
ใช่
กินกุ้งอย่างเดียวแล้วก็กินผักด้วยกินขนมจีนได้ด้วยโอ้โหเก่งมากเลย
ใส่ขนมจีน
ย่าขอใส่ขนมจีนหน่อย
ขนมจีนแล้วก็เอากุ้ง
เออเก่งมากๆเลย
ขอใส่ขนมจีนหน่อยแบบพี่
แกะกุ้งก่อน
จริงเหรอเออ
เจ้ย
อืมกุ้ง
อ่าขนมจีนหน่อยหลานบอกอยากกินขนมจีน
ทำไมมันมี
อืม
จะหิวน้ำ
เอากุ้งไหม
อยากกินน้ำหนูยังไม่ได้กินน้ำหนู
อืม เออข้าวหอม
อ่ะ
เต้ยไปเอาน้ำมา มาให้น้องกินหน่อยลูกเด้อ
น้องเอาน้ำมาแล้ว เอาตรงนู้นอ่ะ
อ่า
ใส่
นี่มีพริกไหม
อืม
ขนมจีนใส่
มีไหม
อืม
ใบผักกาด
นี่
ลองลองลองกินดู
ขาว แล้วก็เอากุ้ง
อืม
เอ้ยของหนูอยู่ไหนอ่ะ
ที่แกะ นี่มันก็จะคล้ายๆกับเมี่ยงปลาทูแล้วก็เอาน้ำจิ้มนะคะนี่
อันนี้ผักอะไร
ใส่ไปใส่นิดเดียวพอ
อืมอร่อย
มันเผ็ดเหมือนกัน
ย่า
อ่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูเลยค่ะ
อืมอร่อย
อืม
เว้ย
แต่พี่เตอร์
อร่อย
ผักอันนี้ไม่อร่อยเลย
อืม
อืม
กินไม่เป็นนะสิคะ
อันนี้ไม่อร่อยเลย
ย่า
แต่ว่าเหมือนแตงกวาที่เขากิน
ย่าขอกินน้ำ
อืมทำด้วย
อร่อย
กินน้ำหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ถ้าใครสนใจเมี่ยงกุ้งนะคะทำทานได้เลยนะคะที่บ้าน
สวัสดีค่ะวันนี้ เราทำกิน
ก็ได้ค่ะ
เองง่ายๆด้วย
ผักชี
อืม
ง่ายๆด้วย
ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะลูกโอ้โหเนี่ยน้ำจิ้มย่าตำจนครกแตกเลย เคยเกิดมาไม่เคยเจออืมอืม
น่าจะหลายปีแล้วหรือเปล่า ตามมาหลายปีแล้วหรือเปล่า
น้ำจิ้มเผ็ดมาก
อืม อร่อย
ยาเปิดไม่ออก
เผ็ดมาก
อืม
หนู
ๆน้ำ
ร้อน
ขอชิมด้วย
จิ้มเผ็ด โอเค
ไอ้เหี้ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดอะไร
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องของคิดมีแนน Channel ด้วยนะคะ
คิดมิแนน Channel ค่ะ
อย่าลืม ติดตามช่องของแนนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคนที่ติดตามรับชมของคลิปแนนด้วยนะคะ
ไป
ค่
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ
เอาผักไปหน่อย
เดี๋ยวก็ขอตัวไปกินให้หมดก่อนนะคะ บ๊ายบ
ะ
อร่อยมาก
าย
บ๊ายบา
ขอ
เลยนะ
บาย
ย
ไป กินให้หมดลุย
ด้วยเลย
เนี่ยอันนี้เอาหัวเอาหัวกินเนี่ย
อืมย่าแกะให้หน่อยมันจะโดนหนู
กิน ไขมันมันนี้
แหลม มันก็อร่อย อันนี้ย่าไม่ย่าไม่กินอ่ะ
อ่า
ตาหนูเลย
โอ้
ย่าไม่กิน
อิ่มนะ
อันนี้มะขามม่วง
ได้